คุณผู้ชมคะมาตามกันต่อกับที่เรื่องราวกระแสความจิ้นกันอีกนะคะสำหรับคู่ของสาวเบสรักวนีหรือว่าเบสคำสิงห์แล้วก็หนุ่มหล่ออย่างหนุ่มบาสธัญชนนท์เนี่ยบอกเลยนะคะว่าโอ้โหในตอนนี้เนี่ยไม่ว่าทางด้านของหนุ่มบาสนะคะรวมถึงคนใกล้ตัวที่เป็นผู้จัดการส่วนตัวเนี่ยได้มีการออกมาโพสต์อะไรต่างๆที่เกี่ยวกับหนุ่มบาสธัญชนนท์โอ้โหบอกเลยจริงๆคุณผู้ชมว่า FC แฟนคลับเองนะคะก็เข้าไปคอมเมนต์ใต้โพสต์ดังกล่าวเยอะแยะมากมายและส่วนมากเลยนะคะก็จะมีการคอมเมนต์ถึงสาวเบสรักวนีหรือว่าเบสคำสิงห์นี่แหละค่ะเพราะว่านะคะก่อนหน้านี้เองทั้งคู่เนี่ยก็ได้ไปออกรายการด้วยกันทีนี้ภายในรายการเองเนี่ยเมื่อแฟนๆได้เห็นโมเมนต์ทั้งของพี่บาสแล้วก็น้องเบสแล้วนะคะก็โอ้โหจบรายการมาก็มีการเชียร์กันยกใหญ่อีกทั้งยังมีการจิ้นคู่นี้เป็นอย่างมากอยากจะเห็นผลงานร่วมกันของหนุ่มบาสธัญชนนท์แล้วก็สาวเบสรักวนีที่มีร่วมกันอีกนั่นเองค่ะและไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะยังมีการคอมเมนต์เรียกร้องนะคะอยากจะเห็นหนุ่มบาสธัญชนนท์เนี่ยไปออกรายการรถรับผู้ของสาวเบสนั่นเองค่ะซึ่งนี่เลยล่าสุดเลยคุณผู้ชมค่ะก็คือว่าทางด้านผู้จัดการส่วนตัวของหนุ่มบาสธัญชนนท์เองก็ได้มีการออกมาโพสต์คลิปนะคะขณะที่ว่าเป็นเบื้องหลังนี่แหละของหนุ่มบาสออกมาให้เหล่า FC แฟนคลับได้ดูกันซึ่งนี่เลยคลิปนี้เลยคุณผู้ชมค่ะแม้บอกเลยว่าหนุ่มบาสของเราเนี่ยหล่อเอามากๆจริงๆนะคะเห็นมุมนี้ของหนุ่มบาสแล้วเนี่ยเป็นใครเห็นก็โอ๊ยใจละลายกันเลยก็ว่าได้ค่ะและทางด้านผู้จัดการส่วนตัวของหนุ่มบาสเองก็ยังได้ใส่ข้อความเอาไว้ด้วยนะคะบอกว่าเพราะว่าแอร์ในห้องมันหนาวมากแม่เลยต้องคบเป็นลาบูบูซึ่งหลังจากคลิปนี้นะคะถูกเผยแพร่ออกไปเนี่ยมีเหรอคะที่ FC แฟนคลับเนี่ยจะไม่เข้ามาคอมเมนต์คุณผู้ชมแล้วนี่เลยค่ะส่วนมากเลย FC แฟนคลับที่เข้ามาคอมเมนต์นะคะก็บอกค่ะว่ารอดูรถรับผู้เหมือนกันค่ะบวกหนึ่งรอรถรับผู้นะคะ B&B หล่อมากเบสบาสแม่ลูกน่ารักมากงุ้ยรอยสักอย่างเท่ค่ะ BB แล้วก็ยังมีคอมเมนต์อื่นๆอีกด้วยนะคะที่บอกว่าน้องจะให้พี่ไปออกรถรับผู้ไหม FC รอนะคะแล้วก็ยังมีคอมเมนต์อื่นๆอีกเยอะแยะมากมายนะคะจาก FC แฟนคลับที่ได้มีการเข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์ดังกล่าวของผู้จัดการของหนุ่มบาสธัญชนนท์ค่ะก็เป็นว่านะคะบอกเลยว่าช่วงนี้เองเนี่ยแฟนคลับเรียกร้องมาเยอะเอามากๆทั้งบอกว่าอยากจะเห็นผลงานคู่ของสาวเบสแล้วก็หนุ่มบาสรวมถึงนะคะอยากจะเห็นทั้งคู่เนี่ยไปออกรายการรถรับผู้ด้วยกันก็เอาเป็นว่านะคะหลังจากนี้เนี่ยเมื่อเหล่า FC แฟนคลับเรียกร้องมาแบบนี้แล้วก็ต้องรอรุ้นรอติดตามกันอีกทีหนึ่งว่าเอ๊ะอนาคตข้างหน้าเนี่ยทางด้านของหนุ่มบาสธัญชนนท์นะคะจะมีการไปออกรายการรถรับผู้ของสาวเบสรักวนีหรือว่าเบสคำสิงห์อย่างที่ FC แฟนคลับเรียกร้องมาไหมก็ต้องรอรุ้นรอติดตามกันต่อไปอีกทีหนึ่งค่ะ